ฝนตกแรงมากครับ เอฟ ซี พายุเข้าครับ โอ้ดีนะครับที่ลุงหว่าง ปิดฝา ได้ทันนะครับ เอฟ ซี ฝนตกแรงมากเลยนะครับนี่ครับ น้ำไหลดินเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้โห นี่ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ ซี ฝนตกแรงมากนะครับ ตกแรงมากเลยนะครับ ซี น้ำไหลดินนะครับ ฝนตกแรงนะครับพี่ โอ้โห ฝนตกแรงมากเลย ครับคืนนี้ก็กบเขียดจะร้องนะครับตี ฝนตกแรงมากเลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับตี
ก็เข้าไปดูได้นะครับช่างดำคนไทยขึ้นไว้นะครับติดตาม นะครับจากปลานะครับคุณไข่เตี้ย ไปลงช่างดำสตอรี่ ครับสมชายจรดปลายเท้านะครับหัวใจบวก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  ติดตามต่อเนื่องนะครับ อ้าว ยังมาลงบอกพอใหญ่โอ้ยังครับ ยังมาลงครับเพิ่งสวดมนต์เสร็จ เป็นจังไดเนาะทางพัทยาเนาะ ติดตามต่อเนื่อง แต่ก่อนก็ ยูทูบเบอร์รุ่นแรกนะครับของ กกอก ตอนนั้นผมกำลังทำช่อง มาทำหลายเรื่องนะครับเพิ่งมาทำนู้นนะครับปี หก สี่นะครับประมาณหกสี่ หกสี่วันที่เก้าสิงหาคม ช่วยกดติดตาม ไลค์กดแชร์ ตอนนี้ก็บัวผัดจะมา กดไลค์กดแชร์ บัวผัดจะมา ไปฟังเสียงดนตรีธรรมชาตินะครับเสียงดนตรี ดูได้ไหม จะมีเสียงเขียดอีโม่เขาเรียกเขียดอีโม่ เขียดอีโม่
นะครับแล้วก็ฟังเสียงเขียดเสียงกบนะครับจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เยอะ
กินข้าวกับ
เยอะนะครับ
ไทยบ้านนอกด้วยนะครับแล้วก็ ลุงพลด้วยนะครับพี่แล้วก็ลุงหว่างก็พามา ดูเสียงกบฟังเสียงเขียดนะครับพี่ ครับฝนตกนะครับฝนตกเมื่ออ่าเย็นๆนี้นะครับพี่ ฝนตก
ทำอะไร
กบเขียดก็ร้องนะครับพี่ เยอะเลยครับ
เรื่องเกี่ยวกับนะครับกับคน ที่
ครับแล้วก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปหาน้องตองก่อนนะครับพี่
หลายคน
ฟังเสียงนะครับ เอฟ ซี โอ้โห เขียดเยอะเลยครับ เอฟ ซี ฟังเสียงกบเสียงเขียดนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยามเช้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหว่างน้องตองจำปาดงครับ ครับเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ฝนตกหนักพายุเข้านะครับ เอฟ ซี นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ ไม่เปียกนะครับ เอฟ ซี ไม่เปียกบ้านของลุงหว่างเมื่อคืนนี้ นะครับก็ลุงหว่างก็พอดีเลยนะครับ เอฟ ซี ก็เข้าฝาบ้านเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ฝนตกลมพัดแรงนะครับ ข้างใน สะดวกสบายนะครับทีนี้ นะครับน้ำก็ไม่เข้าแล้ว นะครับเดี๋ยวไปดูตาม ท้องนากันก่อนนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพาเดิน ค่อยๆเดินไปก่อนนะครับ เอฟ ซี อาจจะ สั่นหน่อยนะครับ เอฟ ซี จะสั่นสั่นสั่นหน่อย ครับดูบรรยากาศครับ เอฟ ซี หลังฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำในนาก่อนนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับน้ำในนานะครับมานะครับ น้ำเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี ทีนี้ เมื่อคืนนี้ก็กบเขียดร้องนะครับ เอฟ ซี ดึกดื่นคืนนี้นะครับ กบเขียดร้องนะครับครับแล้วก็ลุงว่าก็มาทำมาถ่ายคลิปตอนเช้าๆนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ตีห้าอยู่นะครับ เอฟ ซี นี่ นู่นนะครับเสียงเขียดร้องแอ๊กแอ๊กอยู่ เมื่อคืนนี้ลุงหว่างก็ มาลุกลุกขึ้นมานะครับลุกขึ้นมา ถ่ายฝนตกกลางคืนนะครับเขียดกบร้องนะครับสิ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันมืดนะครับสิเมื่อคืน น้ำเยอะเลยนะครับสิ ถ้ามีข้าวถ้ามีก้านะ ดำนาแล้วนะครับสิ ตรงนี้ ครับนี่ก็นั่งฟังเสียงเขียดร้อง ตอนเช้าๆก่อนนะครับสิ ตอนเช้าๆนี้กบเขียด กบมันไม่ร้องแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ ร้องอยู่ ร้องแอกแอกแอกอยู่นะครับสิ ลมด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ แต่ว่ามันก็ลมไม่แรงเท่าไหร่นะครับเมื่อคืนนี้ว่า มันเป็นบางช่วงนะครับ แรงบ้างไม่แรงบ้าง ถ้าลุงหว่างไม่ตีตีฝานะครับ คงจะเปียกนะครับ เอฟ ซี ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนนะครับ อันนี้ก็ เอฟ ซี ก็ เป็นห่วงลุงหว่างนะครับบางครั้งบางทีนะครับลุงหว่างก็หยอกหยอก เอฟ ซี บ้างนะครับก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ ก็อย่าถือสาลุงหว่างมากนะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่คอยเป็นห่วงเป็นใยลุงหว่างน้องตองนะครับ ถึงแม้ไม่เป็นห่วงลุงหว่างก็เป็นห่วงน้องตองนี่ก็ลุงหว่างก็ดีใจแล้วนะครับ เอฟ ซี ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็คอยบอกคอยเตือนนะครับก็อยากจะให้ลุงหว่าง ทำห้องน้ำเร็วๆ ทำบ้านให้เสร็จเร็วๆนะครับ ลุงหว่างก็อยากจะทำนะครับ เอฟ ซี แต่ก็พูดอะไรไม่ได้นะครับ เอฟ ซี นี่ก็ลุงหว่างก็อยากจะทำเหมือนกัน บางครั้งบางที ลุงหว่างก็ ทำงานส่วนรวม นะครับก็เลยยังไม่ว่างนะครับ ก็ลุงหว่างว่างๆก็ค่อยทำไป ทีละนิดทีละหน่อยนะครับก็มันก็ไม่ค่อยเสร็จ นะแต่ละชิ้นแต่ละอันนะครับถ้าทำเนี่ยก็มันก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ ถ้าทำคนเดียวนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าทุกคนเขาก็ต้อง อทำงานนะครับ มีภารกิจของ ตัวเองนะครับแต่ละคนนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านนะครับก็หาเวลา ว่างกันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้อง อขออภัย เอฟ ซี ครับบาง บางทีบางท่านนะครับก็ ยังไม่เข้าใจนะครับ นี่ก็ลุงหว่างให้ดูบ้านของลุงหว่างก่อนนะครับสวยเลยนะครับ เอฟ ซี สวยสวยสีขาวสีแดงนะครับ สีขาวสีแดงก็สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ก็ลุงหว่างก็ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ <coughs> ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ ไม่เข้าแล้วน้ำนะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างก็ซ้าย ฝาครอบ ตรงที่มัน เป็นรูๆตามนี้หมดแล้วนะครับ เอฟ ซี นะเดี๋ยวต่อไปลุงหว่างก็จะ เอา ตีนเสานะครับก็เอาจะมาเสื่อมใส่เพราะว่า น้ำหนัก มันเยอะก็เลย เหล็กของมันก็เลยโค้งงอนะครับ เหล็ก เหล็กข้างล่างนะครับ เอฟ ซี โค้งงอ เราจะต้องค้ำ เอาเหล็กเข้าไปค้ำใหม่ นะครับมันกล่องมันกล่องเขาเรียกว่ามันโค้งนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็บ้านของลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี ฝนตกเมื่อคืนนี้สะดวกสบายแล้วนะครับ เอฟ ซี ไม่รั่ว นะครับไม่เข้านะครับฝนก็ไม่เข้า นี่ก็บอกให้ เอฟ ซี แล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวลุงหว่างก็จะทำ ห้องน้ำนะครับ เอฟ ซี พรุ่งนี้ ก็ทำห้องน้ำวันนี้ก็จะทำห้องน้ำให้มันเสร็จนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้ ลุงหว่างก็พาดูพาชมนะครับ ก็อาจจะช้าไปก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับใจของลุงหว่างก็อยากจะให้เสร็จเร็วๆเหมือนกันเหมือนกับ เอฟ ซี นะครับ นี่ก็ลุงหว่างก็กระตือรือร้นนะครับลุงหว่างก็ ขยันอยู่นะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างก็ไม่ได้ตื่นสายนะ ลุงหว่างก็ตื่นแต่เช้าตีสี่ตีห้านั่นแหละครับ เอฟ ซี นะ แต่ที่ว่าทำไมยังไม่ทำนะครับ เอฟ ซี ก็ลุงหว่างก็ ยังไม่พร้อมนะครับ เอฟ ซี ยังไม่พร้อมเพราะว่าลุงหว่างถ้าทำนี้ นิดหนึ่ง ลุงหว่างก็ต้อง เตรียมอะไรเตรียมเสื้อผ้าหรือว่าอะไรต่างๆออกมา ไว้รอน้องตองแล้วก็ทำงาน เล็กๆน้อยๆไปนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ยังไม่ได้ซักเสื้อผ้าของน้องตองอยู่นะ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอาเสื้อผ้าของน้องตองออกมาซัก ยามเช้าๆ ซักเสร็จซักอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะ ทำงาน นะครับ วันนี้ก็จะ ก่ออิฐนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าบ้านของลุงหว่าง ลุงหว่างก็ตีฝาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำอิฐทำห้องน้ำก่อนนะครับ เอฟ ซี ดูบ้านของลุงหว่างนะครับ มาอัปเดตบ้านของลุงหว่างนะครับครับอันนี้ก็เหลือ เหลืออันครอบ หนึ่งอันนะครับที่ยัง ไม่พอลุงหว่าง ไล่ดูผิดนะครับสี่ ว่ามันมีสี่ ช่องแต่ว่ามันเป็นห้าช่องนะครับสี่ก็เลยไม่พอนะครับครับแล้วก็ลุงหว่างก็มาอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวถ้าได้ไปอีกก็จะซื้อมานะครับสี่มาครอบตรงนี้นะครับ เหลือข้างนี้ยังไม่ครอบนะครับแถวนี้ครอบหมดแล้วนะครับสี่ ประกบครอบหมดแล้วนี่นะครับ นี่ก็แจเสาหลวงประกบครอบไปหมดแล้ว นะครับถ้าฝนตกมันสาดเข้ามามันก็ไม่เข้านะครับสี่ เดี๋ยวลุงหว่างก็ จะได้ไปซื้อมานะครับสี่ เรียบร้อยนะครับสี่แจ๋วเลยนี่นะครับ ครับแล้วก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ครอบเรียบร้อยนะครับนี่ นี่นะครับ สี่ นู่น แจ๋วๆเลยนะครับ สี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ สวยแล้วนะครับ สี่ เดี๋ยวก็ลุงหว่างก็จะเออ ทำอันนี้ออกมานะครับเขาเรียกว่าทำทำอะไรนะทำกันศาสตร์นะครับ แต่ลุงหว่างเรียกอ้าว แต่ลุงหว่างพูดว่าทำ นั่น ทำ ทำกระเดิบนะครับ สี่ ลุงหว่างว่าทำกระเดิบตรงนี้นะครับ สี่ เสา ครับแล้วก็ลุงหว่างก็มาอัปเดตบ้านให้ดูนะครับ ก็เป็นที่ว่า เสร็จแล้วนะครับ ครับแล้วก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่าง น้องตองจำปาดงกันด้วยนะครับ ครับแล้วก็ขอฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที พี Skin นะครับ โปรโมชั่นนะครับ ที พี Skin Honey Soap นะครับ ครับแล้วก็สบู่นะครับห้าก้อนนะครับสามร้อยสามสิบห้านะครับสิบก้อนหกร้อยหกสิบนะครับยี่สิบก้อนนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับห้าสิบก้อน สามพันหนึ่งร้อย นะครับ ร้อยก้อนนะครับ หกพัน บาทนะครับถ้าหนึ่งก้อนนะครับก็หกสิบเก้าบาทนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ ขอบคุณ อ่า เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับก็ช่วยสั่งช่วยซื้อในนาม ลุงหว่าง น้องตองจำปาดงกันด้วยนะครับลุงหว่าง กกกอกก็ได้นะครับ เอฟ ซี ก็เหมือนกันครับ เอฟ ซี แต่ว่า อ่าเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นว่าลุงหว่างน้องตองจำปาดงกันแล้วนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับสั่งในนาม ลุงหว่าง น้องตองจำปาดงกันด้วยนะครับ ครับแล้วก็หนึ่งก้อนนะครับ หกสิบเก้า บาทนะครับ ครับแล้วก็ห้าก้อนนะครับราคาก็สามร้อยสามสิบห้านะบาทนะครับ เอฟ ซี สิบก้อนก็ราคาหกร้อยหกสิบนะครับยี่สิบก้อนนะครับราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ห้าสิบก้อน นะครับ ราคา สามพันหนึ่งร้อย นะครับ ร้อยก้อนราคา หกพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ ช่วยสั่งช่วยซื้อในนามลุงหว่างน้องตองจำปาดงกันด้วยนะครับ ครับนี่ก็ แล้วก็มีสินค้า หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ที พี โกโก้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจลอาบน้ำล้างหน้านะครับ พวกนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ช่วยสั่งช่วยซื้อ ในนามลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อัปเดตบ้านของลุงหว่างให้ดูนะครับ เอฟ ซี เช้าๆนี้นะครับเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ